สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ANIMIGHT CUTSLIGHT ช่องพูดคุยเกี่ยวกับอนิเมะและสรุปอนิเมะต่างๆ วันนี้เรามากับเรื่อง Skip and Loafer จังหวะวัยรุ่นว้าวุ่นหัวใจ episode ที่ 2 แล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เริ่มเรื่องมาบนรถไฟจะไปโรงเรียนนางเอกของเราเนี่ยตาโปเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับ มิซึมิจังเธอเครียดมากเรื่องที่ต้องแนะนำตัวหน้าห้องน้าเลยปลอบนางเอกไปว่าไม่เป็นไรหรอกนะไม่มีใครบังคับให้เธอยิงมุกหรอก บนรถไฟก็มีคนกระซิบว่าด้านนางเอกเป็นผู้ชายหรือเปล่าทำไมสูงจังโอ้อยากบอกนะคะว่าในมังงะแบบน้าโซหล่อมากเลยแบบหล่อจริงจัง ไอ้เต้าน่ารัก แต่ไปที่หน้าห้องเรียนก็ถึงตามมิซึมิจังออกไปแนะนำตัวแล้วนะคะ น้องบอกว่าย้ายมาจากบ้านเกิดที่อยู่เมืองไกลมากเพื่อเข้ามาเรียนในโตเกียวเพื่อสอบบรรจุเป็นข้าราชการ เพื่อนในห้องเรียนสงสัยว่าทำไมเธอถึงอยากเป็นข้าราชการเหรอ จังหวะนั้นนางเอกก็คิดได้ว่าต้องลองยิงมุกแล้วล่ะ น้องเลยพูดไปว่า เพื่ออยู่เหนือคนอื่นยังไงล่ะเท่านั้นล่ะค่ะ บรรยากาศในห้องมาคุมากเลย มุกไม่หาพาเพื่อนเครียด หลังจากนั้นพระเอกก็ออกมาแนะนำตัวว่าผมชื่อชิมะซาสึเกะ เป้าหมายในชีวิตไม่มี แต่ตอนนี้อยากเป็นลูกน้องของคุณอิวฮาระครับผมเท่านั้นแหละค่ะคนในห้องหัวเราะกันใหญ่เลยแหมพระเอกนี่อย่างกับอัศวินม้าขาวเลยนะคะ จู่ๆนางเอกเราก็คิดขึ้นมาได้ว่าชิมะโซสุเกะโซสุเกะซาโต้ซาโต้โซสุเกะชื่อเหมือนน้องหมานางเอกเลย ผมก็ยังสีเดียวกันอีก <laughs> พอจบการแนะนำตัวแล้วก็ได้เวลาเลือกหัวหน้าห้องทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย แน่นอนว่านางเอกของเรายกมือทันทีเลยค่ะอยากเป็นมาก พวกเพื่อนๆก็เลยแซวว่า โห ถ้าอย่างนี้ผู้ชายต้องเป็นชิมะคุงแล้วไหมล่ะ พระเอกเราก็ตกลงอย่างง่ายดายเลยนะคะ ฝากตัวด้วยนะครับ ทั้งสองคนจึงต้องออกมาเขียนกิจกรรมที่กระดานหน้าห้อง โอ้โห เพื่อนทั้งห้องนี่จิ้นเวอร์เลยนะคะ แบบว่าคิมิโนโตะเนาะยกเว้นแต่มิกะที่ดูไม่พอใจเท่าไหร่นะคะ ต่อไปนี้เราจะเรียกน้องมิกะว่าน้องผมแดงนะคะ พอตกตอนกลางวันน้องผมแดงก็ชวนนางเอกและเพื่อนไปคาราโอเกะกัน ซึ่งพอดีกับตอนที่พระเอกเดินมา พอน้องผมแดงบอกว่ามิซึมิจังไปด้วย พระเอกนี่ตกลงไปด้วยเลยค่ะแหมน้องน่าจะสบายใจที่มีนางเอกอยู่ด้วยนะคะ งั้นฉันไปด้วยสิ เธอคือมุราชิเงะยูซุกิ ต่อไปนี้จะเรียกน้องว่าน้องคนสวยนะคะ สวยจริง ๆ แหละ กินข้าวเสร็จทุกคนก็แยกย้ายค่ะ น้องผมแดงก็มาคุยกับนางเอกว่า ระวังพระเอกไว้ให้ดีนะ เขาโปรยเสน่ห์เรียได้แบบว่าเขาต้องการให้เธอตกหลุมรักอะไรประมาณนั้น มิซึมิจังก็คิดขึ้นมาว่านี่เราดูเหลืองไปเหรอ ต้องระวังตัวหน่อยแล้วล่ะ ตัดมาที่หลังเลิกเรียนนะคะ พวกนางเอกก็มากันที่ร้านคาราโอเกะ มิซึมิจังดูตื่นเต้นมากเลย นางเอกตั้งใจจะควักเงินออกมาจ่ายแต่น้องผมแดงก็บอกว่าที่นี่เขาร้องเพลงเสร็จแล้วค่อยจ่าย เล่นเอานางเอกเราเสีย self ไปหนึ่งดอกนะคะ แต่ว่าพระเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก บางที่เขาก็จ่ายก่อนร้องเหมือนกันแหละ นางเอกก็ดูโล่งใจมากขึ้นค่ะ แต่พอคิดถึงคำพูดของน้องหัวแดงนางเอกก็เดินเลี่ยงพระเอกออกมา เกือบไปแล้วสิเราพอเข้ามาในห้องคาราโอเกะทุกคนก็สนุกใหญ่เลย ยกเว้นแต่นางเอกที่คิดว่าเสียงดังชะมัดเลย นางเอกคงไม่ชอบนะคะ ซึ่งน้องคนสวยที่นั่งอยู่ข้างๆก็น่าจะสัมผัสได้ มิซึมิจังที่รู้สึกอึดอัดจึงขอตัวมาเข้าห้องน้ำแล้วก็พบกับน้องคนสวยนะคะ น้องคนสวยเลยบอกว่าถ้าเธอรู้สึกอึดอัดเธอกลับไปกับฉันก่อนก็ได้นะ และบอกนางเอกอีกว่านางเอกอาจจะโดนใช้เป็นสะพานเพื่อให้น้องหัวแดงเข้าหาพระเอกอีกก็ได้ นางเอกเลยรู้สึกสับสนมากๆ ไม่กล้าเข้าไป มิซึมิไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเป็นเพื่อนกันถึงยากขนาดนี้ ในจังหวะเดียวกันคุณเพื่อนสนิทก็โทรมาหานางเอกนะคะ และถามว่าเธอเป็นยังไงบ้าง นางเอกเลยบอกว่าสนุกสุดๆไปเลย ฉันได้มาคาราโอเกะด้วยล่ะ แต่คุณเพื่อนก็จับได้ว่านางเอกโกหกนะคะ นางเอกเลยบอกว่ารู้ได้ไง คุณเพื่อนก็บอกว่าไม่เห็นยากเลย มิซึมิจังเลยถามคุณเพื่อนไปว่าเราสนิทกันได้ยังไงเหรอ คุณเพื่อนเลยบอกนางเอกว่าแต่ก่อนเธอไม่ชอบนางเอกเพราะนางเอกหน้าบึ้งตึง ทั้งที่ใจดีมากแท้ๆ ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งจะได้มาโทรคุยกันทุกวันแบบนี้ พอสบายใจแล้วนางเอกก็เดินเข้ามาในห้องนะคะ เพื่อนเนี่ยถามว่ากิ๊บแพนด้านั้นติดไว้เก๋ๆเหรอ นางเอกก็บอกว่าใช่ติดไว้เก๋ๆ พอถึงตานางเอกร้องเพลงบ้าง ทุกคนเนี่ยลุ้นกันใหญ่เลยนะคะว่านางเอกจะร้องอะไร สรุปนางเอกร้องเพลงอนุบาลค่ะแบบน่ารักตามูตามีทำให้แบบน้องคนสวยนี่หัวเราะไม่หยุดเลยนะคะ ทุกคนดูจะสนุกมากเลย enjoy ผมถึงเวลากลับบ้านน้องคนสวยก็มาขอไลน์ติดต่อนางเอกเอาไว้ดูเหมือนเธอจะชอบนางเอกมากเลยนะคะ ส่วนน้องหัวแดงก็ตามติดพระเอกไม่หยุดเลย พระเอกที่สัมผัสได้ถึงรังสีมาคูก็บอกว่าน้องหัวแดงน่าจะผ่อนคลายมากกว่านี้นะ เอาจริงๆใครโดนจับได้แบบนี้ก็อายเลยค่ะ จากนั้นพระเอกก็วิ่งมาหานางเอกนะคะ ด้วยท่าทางที่หอบมากเลยแบบวิ่งมาไกลมากเลยทำให้นางเอกนึกถึงหมาที่บ้านเลยเรียกพระเอกว่าโซจังไปนะคะ พระเอกนี่ขำมากเลย นางเอกบอกว่าผมพระเอกนุ่มฟูเหมือนหมาเลยนะคะ พระเอกบอกว่าเป็นผมตั้งแต่เกิดแล้วแหละ เธอลองจับดูไหม นางเอกก็แบบจับหมับเข้าไปนะคะ แล้วขยุมขยุมขยุมอุ้ยฟินมากเลยว่าโซจังพระเอกก็ถามว่าเรียกนางเอกว่ามิซึมิจังได้ไหมนางเอกก็บอกว่าได้ค่ะ
พอถูกเรียก <chuckles>
ตัดภาพมาที่โรงเรียนในเช้าอีกวัน น้องผมสั้นก็มาอวดกิ๊บกับนางเอกนะคะ บอกว่าติดเก๋ๆเป็นเพื่อนไงเธอ อีกเรื่องคือนางเอกเนี่ยโดนพวกชมรมนะคะ มาชวนเข้าหลายชมรมเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเลือกชมรมไหนดี ก็แหมคนมันฮอตอะเนาะพอถึงช่วงอาหารกลางวันก็มีรุ่นพี่ปี2เดินมาพร้อมกับช่อดอกไม้ แล้วมาถามหานางเอกที่เป็นตัวแทนนักเรียนนะคะ แต่นางนี่กลับเข้าใจผิดว่าน้องคนสวยเป็นนางเอก ถ้าผมเดาไม่ผิดคุณคืออิวาคาระสินะ ไม่จ้ะอีรุ่นพี่มึงเดาผิดค่ะ อิวาคาระคือคนด้านหลังต่างหากล่ะ ก็เอออองๆทั้งคู่อะค่ะ ก่อนที่รุ่นพี่จะบอกว่าอ๋อเธอนั่นเองเหรอ แล้วก็มอบดอกไม้ให้นางเอกไปนะคะ แต่ว่าพระเอกมาขัดก่อน พระเอกบอกว่าอย่าทำให้รุ่นน้องกลัวสิครับ รุ่นพี่ก็ได้ขอโทษนางเอกและชวนพวกเธอไปดูละครเวทีหลังเลิกเรียน เขาก็หันมามองพระเอกพร้อมกับเอะใจว่าคุ้นหน้ามากเลย พอเลิกเรียนนางเอกก็ได้มาดูละครเวทีนะคะ แต่คิดว่าเนื้อหานี่มันเข้าใจยากมากเลย แต่ว่า
รุ่นพี่นี่แบบชะนีอายจริงๆ
ใช่ละนางเอกคิดว่าผลลัพธ์ของความทุ่มเทต้องอยู่ที่ปลายทางแน่นอน และการแสดงก็จบไปด้วยดีนะคะ พอตอนกลับบ้านนางเอกก็สัมผัสได้ว่าวันนี้พระเอกพูดน้อยลงนะ ทั้งที่เขาเป็นคนที่ร่าเริงแท้ๆ แต่ทำไมดูเหงาก็ไม่รู้ ภาพตัดเร็วมากนะคะจู่ๆอีรุ่นพี่ก็วิ่งมาหน้าตาตื่นเลยแล้วถามพระเอกว่าเธอคือนาคานาเดะคุงใช่ไหมะ ก็คือเหมือนพระเอกเคยเล่นละครมาก่อนนะคะ แล้วรุ่นพี่ก็ชอบมากเลย พระเอกก็บอกว่าคุณไม่รู้หรอว่าผมไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ แอบแรงเหมือนกันนะคะเนี่ย ตัดมาที่นางเอกก็ตัดสินใจแล้วว่าจะเข้าสภานักเรียนและไม่เข้าชมรมแล้ว สรุป Skip and Loafer episode ที่ 2 ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อติชมสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องทางของ Cut Life Family ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย